อือนี่มาหลายเบิด
สวยมาถึกแล้ว ขายอยู่
สวัสดีครับผมมื้อนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศยกสะดุ้งครับทางออกบ้านกุดข่าไปบ้านหนองแซวครับ สะดุ้งน้ำแกงกับน้ำหลากครับ
หือ เอามันคือบ่ทันได้ได้
ซิวนะครับปลาซิว
มันคือบ่ทันได้หลาย เอา
จักหน่อยพุ่นละ
เออตึกไปอีกก้อนแน่แค่เฝ้า จังมาเอา จังมาเอา ปาดพญาล้านถืออยู่ตัวนะ เด็กน้ำเย็น
เบิ่งเบิ่งจักหน่อยบ่เนาะ มื้อนี้เพิ่นยกสะดุ้งปลาซิวเลยครับเด้อ ได้อยู่เทิงขายอยู่กับที่ว่า ได้สุบาทได้ทางหน่อยก็ได้เนาะ
แบบ
อืม
น้ำขึ้นคือน้ำลง
โอ้ยมันตกอยู่มันก็บ่ขึ้นอยู่มันตกตลอดนะ
ตกบ่เฮียง
อืม ปลาใหญ่พร้อม เทิงยกเทิงขายอยู่กับที่หม้องนี้ดีมันติดทางใหญ่เนาะ
บอกว่าถือก็ถือ
อืม อืมอืมอืมบัดนี้หลายหลายหลาย
เด็กออก เด็กออกเล็บนั่นดิ
บ่มีปลาใหญ่ก็เบิ่งปลาน้อยไปก่อนเลยเนาะ น้อยก็ได้ดีคือกัน
น้อย น้อยสิคัก
รอดหมด <laughs> โอ้บาทนี้มาหลายครับสองบาทติดต่อกันเลย
เดี๋ยวไปปล่อยได้เพราะ
เอาไปปล่อย
ได้ไปปล่อยอยู่
ปลาขาวบ่
อืม
ปล่อยมันสาน้ำไหลของบนนี่หน้าสามันน้ำมันมันจานออกไปนอกมันปล่อยไว้อยู่
อืม
เหยียบน้ำป่าลงไปอยู่ตากันนะคนเนี้ย
ตัด
มันก็สั่งไปขายสิ
อ้าอยู่บ่
ตักเอาเร็วๆ
โอ้ย บ่เร็วกับบ่ดีเลย
มันสิรอด มันสิรอด
อ้าจะแม่นบ่รอดนี่หลายเดียวเจ้า
บอกว่าว่ายกเอาไว้ อายกบ่หันก็ถึงหลายตัวได้หรอ
ครึ่งโลตัวน่ะ ลีลาอยู่หันรอด
แน่แน่เอารอดออกแล้วน่าตากไหลเลยนะ
รอดก็สร้างมันมันมันก็ ตัวยังจังเอาคือกันละมันก็เลย โอ้ยบ่ถือก็ฟังกันไปไปยกให้มันไปซิ่วเลย
ตองนั่นนะ อ่าเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว หลังจากที่เว้นไปไล่ยก
รอที่ขึ้นมาหมด เดี๋ยวจะสู้ไปหมดค่ะ
แล้วปลาขาวบ่
ปลาปลาขาว
อืม
ปลาซิวก็ลาย ปลาซิวจะหมดก็เลย อืมเดี๋ยว ไม่ถูกของทุกเจ้า
อืมนี่มาหลายแบบนั้น
อาบ่สะดุ้ง
สวยมาถูกแล้ว
อาบ่สะดุ้ง
ขายอยู่ ถ้าเอา
อุ้ยแนวตักก็เด่นเนาะ เอาจีน้อยเห็นรับโทรศัพท์เนาะบ่า
สวยนะถือเลย ยังไม่สองขีดอ่ะ
อืมอืมมาแล้วมาแล้ว
เออเออเออพอดีมากลางสะดุ้งก่อน ก็บ่ทันได้ถือดอกเอาล้านแล้วเขาจะไป
ไปนิดหน่อยบ่
เออว่าเขาเจ้ากับบ่ถือคือกันนะ
ไปไปพุ่นบ่
ก็ไปพี่ละ นี่ละมองนี่ละ
มาตอนบ่าย อยู่บ่ล่ะฮะ
<laughs> รอดหมด
รถแอบแสบ
<laughs> มาเข้าหลังพี่
แกะแล้วแล้วตามไปถึง
นี่ ไหนครับ
แกะแล้ว
อันนี้แจ็คศอกเนี่ยห้าศอกมาเลย
นี่ ห้าศอก
มาเมืองหลังไหมครับเพิ่นเพิ่งมาหลังนี่ นี่บรรยากาศ ทางทาง โอ้ มีตังมีแนวนี่แหละตัวนี้ซุ เอาได้อยู่ อยู่บ้านก็จะไปเก็บเห็ดทางไหนครับ
ทางโคกเฮ็ดปวกเกิดตัว
เนี่ย
อืมวานเขาก็ได้น้ำปลายางค่อยได้แกงนึงเครื่องหม้อล่ะ
อืม
คือน้ำปลายาง อยากได้ปลาซิวน่ะไปมกนะ
นี่สะดุ้งไม้รับสะดุ้งไม้ขาไม้
ขาใหม่ใหม่
แม่นบ่ <laughs>
ขาก็ร้อยเสา
เออ ห้าร้อยเศร้า สองร้อยกว่าบาทบ่
สะดุ้งสองร้อยห้าสิบ
สะดุ้งหกศอกนะครับ
ขาเมืองมันมันต้องตัดทำก็
อืม ครับมันรุ่นหลังนี้ครับมีหลังนี้แหละถือดีก็มู่ นั่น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  ปลาเริ่มมาแล้ว ได้หลายบาทได้แล้วเหลียวมานี่
อ่า
อันหลังนี่บ่ได้นี่หลังอื่นบ่ได้ก็ได้ หลังนี้มันจุดป่าเลยมัน โอ้หลังหมดก็มากันตอนที่ย่างหลายปานใด โดดโด่งๆหลอดหมดเนาะ หลอดหมด หลุนมันยังน้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเลาะหาเห็ดละ ไปเก็บเรื่อยๆครับ
ได้แล้วปลาได้แล้วป่ะเหรอ ถ้าโยคาอยู่ว่าเป็นเนาะ ได้ก็ได้รวมหนึ่งเห็นปลาที่ไหน
นะครับ ถ้าเบิ่งจำเนียนของเรามือไม้บ้ามาเบิ่งอีกนะครับเนาะขอบคุณครับ